จะชี้ให้เห็น โทษของกามคุณ ว่า มันกว้างขวาง ลึกซึ้งขนาดไหน กามคุณก็ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะเรียกกามคุณ นี้โผฏฐัพพะแปลง่ายๆภาษาไทยจะเรียกว่าสัมผัส ตาที่เห็นรูปมันคือเรื่องสัมผัสรูป หูได้ยินเสียงก็คือหูสัมผัสกับเสียง ทีนี้ก็เหมือนกัน ที่พระพุทธองค์ ได้ตรัสกล่าวไว้ว่า มหาสมุทร ไม่อิ่มด้วยน้ำ ชั้นใด สัตว์ทั้งหลาย ก็ไม่อิ่มในกามคุณฉะนั้น มหาสมุทร มันลึกมันกว้าง วิ่งเรือ ตั้ง15 วันถึงจะข้ามมหาสมุทรได้ เอาที่มหาสมุทรที่ใหญ่ในโลก คือ อยู่ทางที่ตะวันออกของประเทศไทยเรา ที่เรียกว่าแปซิฟิก เครื่องบินใช้เวลาตั้ง8 ชั่วโมงถึงจะข้าม มหาสมุทรไปได้ แต่มันเคยเต็มไหมถ้าเต็มก็ท่วมโลกหมดแล้วไม่เต็ม แล้วก็น้ำที่ฝนที่ตกมาในโลกก็ตกไปทั่ว แล้วก็ลงแม่น้ำลำคลอง ก็ไหลลงไปสู่ทะเล ลงไปสู่มหาสมุทร ไอ้ทะเลนี่ก็อยู่ที่ริมฝั่งเรียกว่าทะเล ถ้าสุดฝั่งออกไปแล้ว ก็เรียกว่ามหาสมุทร มหาสมุทรนี่มีหลายอย่าง ถึงมันจะลึก ความลึก ดูมันว่า ในมหาท้องมหาสมุทร ภูเขาในท้องมหาสมุทร มี ที่นักวิทยาศาสตร์ไปสำรวจดู มันสูงกว่าภูเขาบนพื้นโลกได้อีก อย่างบนพื้นโลกนี้ ภูเขาที่สูงที่สุดบนพื้นโลกก็ได้แก่ภูเขาหิมาลัย เป็นสูงที่สุด ไม่มีภูเขาอื่นในโลกที่จะสูงเท่าภูเขาหิมาลัย คืออยู่พ้นเมฆพ้นเขตน้ำค้าง น้ำค้างที่ตกลงมาอย่างพื้นโลกนี้ยังอยู่ใต้ยอดเขา ขึ้นไปบนโน้น ไม่มีอากาศที่จะหายใจได้ ต้องเอาอากาศออกซิเจนติดตัวกันไป ผู้ที่ขึ้นไปสำรวจ เคยมีชาติอังกฤษ เป็นชาติแรกที่สำรวจได้ถึงยอด สูงที่สุด ที่ยอด เรียกว่ายอดเอเวอเรสต์ แต่ ในมหาสมุทรภูเขาที่สูงกว่าภูเขา หิมาลัยยังมีอีก นั้น เรียกว่า แล้วก็มหาสมุทรในโลกนี้ แผ่นดินนั้นเป็นหนึ่งส่วนเท่านั้น เป็นน้ำเป็นสามส่วน โลกนี้ที่หมุนหมุนอยู่ที่เราอาศัยอยู่นี่ เราก็ไม่น่าเชื่อ แต่ว่า นักวิทยาศาสตร์ที่เขาสำรวจแล้วเขาวัด ขอบเขตในโลกนี้ทุก เรียกว่า ทุกตารางไมล์ แม้แต่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เขาก็ไปสำรวจมาหมดสิ้น ให้มาเขียนเป็นแผนที่ลง รวมเนื้อที่ที่เป็นแผ่นดินแล้วก็1 ใน 3นอกนั้นเป็นน้ำ อย่างขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ ก็มีแต่น้ำแข็งเป็นภูเขาเหลากาเลย น้ำแข็งตลอดปีตลอดชาติ เพราะแสงอาทิตย์ ผ่านถึงเป็น เวลาน้อย เป็นแต่เพียงแสงสว่างมีรัศมีบ้างเท่านั้น อย่างบางประเทศทางขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ผลัดกันมืดถึง3 เดือนอย่างนี้ก็มี <coughs> ก็ นี่พูดถึงว่า แล้วก็น้ำที่ตกมาในโลก ตกที่ไหนที่ไหนตามธรรมชาติของน้ำก็ไหลไปสู่ที่ต่ำแล้วก็ไหลลงมหาสมุทร มันน่าจะเต็มได้เหมือนกัน ฝนมันตกทั่วโลกแต่ไม่ยักเต็ม แม่น้ำลำคลองที่ไม่มีแผ่นดินมันเต็มได้มันล้นได้ แต่มันก็ถ่ายลงไปมหาสมุทรหมด ไม่มีเต็ม คราวนี้ไอ้ราคะคือความรักความใคร่ความพอใจ ของมนุษย์เรา มันมี มากกว่านั้นอีก มากกว่า มหาสมุทรอีกที่ว่าไม่อิ่มในน้ำ คือไม่เต็มนั่นเอง ธรรมชาติของมนุษย์ยิ่งกว่านั้น ที่ไม่พอในกามในกามคุณ เราคิดง่ายๆว่าผู้ที่คิดหนีกามคุณ ตามที่พระพุทธองค์ สั่งสอนไว้ อย่างพวกที่ทำ ฌานได้ อย่างพวกพราหมณ์สมัยโบราณและสมัยปัจจุบัน เขาก็คิดว่า เขาพ้นจากกามคุณได้ นั่นเขาหมายแต่ว่าเรื่องเพศเท่านั้น แล้วก็เขาก็ไปเกิดอยู่พรหมโลกเป็นผู้ไม่มีเพศ ไม่มีเพศหญิงเพศชาย แต่ลักษณะของรูปร่างแสดงออกว่าเป็นเพศหญิงเพศชาย แต่พูดถึง อวัยวะไม่แสดงเพศ ไม่มีเพศ อันนี้ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นกระเทยไม่ใช่กระเทย กระเทยอย่างที่อยู่ในโลกนี้ กระเทยเทียมก็มีกระเทยแท้ก็มี แล้วก็ ทั้งที่เป็นกระเทยอย่างนั้น <coughs> แต่ว่าพวกนี้มันเลิกกามคุณได้ไหมมันเลิกไม่ได้ หรืออย่างพวกที่ตอนแล้วน่ะ ตอนสืบพันธุ์ไม่ได้แล้ว มันเลิกกามคุณได้มันเลิกไม่ได้ มันเลิกได้ส่วนหนึ่ง เพราะ อวัยวะไม่มีความสามารถหมดสมรรถภาพ แต่ก็ว่า ในรูป หรือในเสียงในกลิ่นในรสเขายังชอบยังพอใจ ยังรับอยู่อย่างนั้น ทีนี้อย่าง พรหมต่างๆที่อยู่พรหมโลก พวกนี้ติดอะไรติดรูป เขายังรักในรูปอยู่จึงไปเกิดเป็นรูปพรหม อันนี้พวกที่มีความรู้สูงไปกว่านั้นอีก พวกที่ไม่รักแต่รูปก็ไม่เอารุงรังนัก อุตส่าห์ทำฌานอารูปฌานอีกสี่ได้ ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นอารูปพรหม คือพรหมไม่มีรูป พรหมพวกนี้มีขันธ์เดียว หรือมีวิญญาณขันธ์อันเดียว รูปไม่มี มีแต่นามรูปไม่มี แต่ก็ยังติดอะไรติด ภพที่เขาอยู่เนี่ย เขายังติดในความรักในวิญญาณของเขาเนี่ย ว่าดี ก็ยังติดอารูปคือติดสิ่งที่ไม่เป็นรูป แล้วก็ ทั้งหมด ก็หมายความว่า ไม่พ้นไปจาก วัฏฏะ หรือเวียนว่ายตายเกิด ถึงแม้จะมีอายุยาวนาน เช่นอรูปพรหมนี้มีอายุยืนถึง500 กัป กัปหนึ่ง 4,320 ล้านปี500 กัป หมดบุญของการที่ตนกระทำ ปฏิบัติไว้ ก็มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาชั้นต่ำหรือเทวดาชั้นสูงหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ตามผลของกรรมที่ทำไว้ เพราะกรรมนั้นลบไม่ได้ อโหสิกรรมไม่ได้ เพราะว่าคนที่เกิดมาในโลก นี้ย่อมกระทำกรรมทั้งสิ้น กรรมชั่วกรรมดีทำปะปนกันไปแล้วจะเป็นกรรมไหนมาก การที่หนีไปอยู่เป็นอรูปพรหมเมื่อหมดอายุ500 กัป ก็ยังมาเวียนมาเกิดได้อีก แล้วก็อย่าง รูปพรหมที่มีอายุยืน500 กัปคือพรหมท่านที่11ที่เรียกว่า วิสัญญีภพพรหม ตอนนี้กายกับรูปแยกกัน แต่ว่าต้องมีรูปด้วย อยู่เฉยๆรูป จิตก็อยู่ส่วนจิต แต่ว่ายังเกี่ยวข้องกัน ว่านี่รูปของฉันอยู่นั่น อายุยืน500 กัปนะครับ แล้วก็หมดผลบุญของการปฏิบัติชาตินั้น ก็ลงมาเกิดได้อีก แต่ความรู้ของพวกพรหมเขาถือว่าสูงสุด สูงสุดแค่นั้น หรืออรูปพรหมเขาก็รู้ ว่าสูงสุดแค่อรูปพรหมนั้นเขาถือว่าเป็น ตัวเขาเนี่ยเขาถือว่าเป็นอรหันต์หมดกิเลสเหมือนกัน แต่พระพุทธเจ้าของเรา รู้ดีกว่าพวกนั้นว่าไม่ใช่ ที่ยังยึดถือ สิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่เรียกว่าไม่อุปาทาน ที่ยึดถือวิญญาณอยู่ก็มีอุปาทานขันธ์คือขันธ์หนึ่ง ที่ยึดถือรูปพรหมไม่เกี่ยวกับกามคุณ ได้ก็จริง แต่ก็ยังติด รูปราคะติดรูปของตน ว่าสวยว่างาม มีวิมานอยู่เหมือนกัน ไม่พ้น อันนั้นที่ เรื่องกามคุณเป็นเรื่องสูง เป็นเรื่องลึกซึ้งเป็นเรื่องละเอียด อันเราที่จะ ผ่านเข้าสู่พระนิพพานได้ ต้องมีปัญญาจริงๆต้องมีใจเด็ดเดี่ยวจริงๆต้องการปฏิบัติธรรม เจริญวิปัสสนามันต้องละได้จริงๆไม่ใช่ละแต่เพียงปากพูด ใจของเราต้องเบื่อหน่ายได้จริง ต้องไม่เกี่ยวข้องจริง ต้องละอยู่ ที่นี่นี่ ที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยเรารู้ที่ตัวเราเองว่าเราติดอะไรหรือไม่ คนที่ไม่รู้ว่าติดอะไรมันก็โมหะแรงโมหะทั้งรุ่น แต่นี้ที่เรารู้ว่าเราติดอะไร เราก็ต้องละสิ่งนั้นให้หนักละให้ได้ ก็ติดเรื่อง รูป ติดเรื่องรส ติดเรื่องเสียง ติดเรื่องกลิ่น ติดเรื่องสัมผัส เราคิดเอา นี่คือกามคุณทั้งห้า แล้วก็นี่เรายังติดที่ พยาบาทผู้อื่นคิดปองร้ายผู้อื่น ในก็ติดอีกเหมือนกัน ในพวกโทสะ ทีนี้ ถ้าหากว่าใครสามารถที่จะทำจิตของตน ฝึกหัดจิตของตน ให้ วิราคะคือไม่มีราคะ หมดราคะคือความใคร่ ได้แล้วจิตเป็นวิราคะได้ นั่น ไอ้โทสะมันก็อยู่ไม่ได้หรอก ถ้าเราหมดราคะเสียแล้ว ถ้าเราไม่ยินดีในสิ่งใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าชั่วไม่ว่าดีไม่ยินดีทั้งนั้น เบื่อหน่ายไปหมด แล้วมันจะยังจะโกรธอะไรอีก ไม่มีที่โกรธอะไร เพราะเราไม่อาลัย ไม่ห่วงไม่อาลัยไม่รักใคร่ ไม่พอใจ ในรูปขันธ์ของเราแล้ว เรายินดี บูชาต่อพระรัตนตรัย คือยกให้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา เราตัดใจลงไปได้แล้วมันเป็นตนของตน ไม่เสียดายที่จะกำจัดกิเลสออกไปจากจิต เราทำไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้ โดยมีความเพียร ที่แน่นอนสม่ำเสมอ ไม่ท้อถอย ไม่กลัวอุปสรรค ไม่ว่าอุปสรรค จะมาในด้านไหนจะมาในด้านขันธมารก็ไม่กลัวขันธมารคือ โรคภัยไข้เจ็บ จะมาด้วยกิเลสมาร คือโลภโกรธหลง หรือราคะโทสะโมหะ ก็ไม่กลัวตัวโลภตัวโกรธ เราต้องกำจัดให้ได้ตัวโมหะมันก็จะตายเอง ตายไปเอง เรากำจัดตัวโกรธให้ได้ กำจัดตัวราคะตัวความใคร่ความพอใจให้ได้ เราฝึกฝนจิตของเราเช่นนี้ ทุกวันทุกวัน โดยมีสติ คอยเตือนอยู่ ให้จิตของเราสำนึกอยู่ตลอดเวลา อย่าปล่อยให้จิตมันเพลินไปในกามคุณทั้งห้า ถึงไม่เจอไม่เพลินเพียงแต่น้อมไปเราก็ต้องละมันทันที เราเดินเดินไปเห็นอะไรสวยงาม เห็นลูกหมางาม อยากได้เอาไว้เลี้ยง ก็เป็นราคะ เห็นนกงามอยากได้เอาไว้เลี้ยง ก็ราคะ เห็นดอกไม้งาม เอามาดมกลิ่นอันหอมดีชอบใจก็เป็นราคะ มันราคะทั้งสิ้น กินอาหาร อาหารรสนี้ เปรี้ยวหวานรสอร่อยดี กินซะเต็มที่ ให้สมกับที่ลิ้นมันว่ารสอร่อย เราไม่ได้ละมันเลย อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นโมหะ ทุกอย่างไม่ใช่ห้าม เพราะเรายังมีวิบาก คือเรายังมีรูปอยู่ มันมีวิบากมีรูป มันก็ต้องมีอาหาร ถ้าไม่มีอาหารอินทรีย์ของเราก็ใช้ไม่ได้ อินทรีย์ก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย เรียกว่าอินทรีย์ห้า ถ้าใจเติมเข้าไปก็เรียกว่าอินทรีย์หก อันนี้ที่ต้องเลี้ยงมันไอ้อันที่หกไม่ต้องเลี้ยงมันหรอกจิต ที่เราต้องเลี้ยงตาหูจมูกลิ้นกาย ถ้าไม่มีอาหาร ถ้าไปเรื่องวิบากนี้ มันตายแน่ไม่ตายก็ชำรุด ฉะนั้นอาหารเราก็ต้องมี เราต้องกินเป็นประจำแม้แต่เทวดา ในชั้นจักรมาปจรคือเทวดาทั้งหกชั้น ก็ยังต้องเสวยอาหารแต่อาหารของเขาเป็นอาหารทิพย์ นอกจากพรหมเขาทิ้งเสียซึ่งอาหาร พรหมโลกนั้นไม่มีกินอาหารอีกเลย ที่อยู่มีชีวิตของความเป็นเทวดาอยู่ได้ก็อยู่ได้ด้วย อำนาจของฌานสมาบัติ ไม่ใช่อยู่ได้ด้วยอื่น แต่ฌาน คนนี้ก็ไม่ใช่อยู่ในฌานคราวละชั่วโมง เขาอยู่ในฌานคราวละร้อยปี ร้อยปีพันปี เขานั่งอยู่นั่น เวลาออกก็มีเหมือนกัน อาจจะมีธุระจะไปท่องเที่ยวไปที่นั่นที่นี่ ไปด้วยจิต ด้วยว่าเทวดาบางหมู่บางพวก มาเชื้อเชิญ อาราธนาไป เพื่อเกี่ยวกับว่าพระพรหมบางองค์บางรูปก็มีความรู้ในด้านธรรมะ ก็ไปแสดงธรรมให้ฟัง เช่นว่ากุมารพรหมอย่างนี้เป็นต้น กุมารพรหมนี้แม้แต่ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ยังลงมา แสดงธรรมเป็นครั้งคราวให้เทวดาฟัง นี่ เราคิดอย่างนี้เทวดาก็ยังติดแล้วเรามนุษย์ก็ยังติด มากกว่าเทวดา แต่เทวดานั้น ไอ้ไม่เหน็ดเหนื่อยเพราะเขาสร้างบุญไว้พอ อายุก็ยืน ฉะนั้นต้องการอะไรสิ่งที่ตนต้องการเพียงนึกสิ่งนั้นก็มาได้ตามที่ตนนึกตามที่ต้องการ แต่มนุษย์เราเมื่อต้องการอะไรก็ต้องใช้มือใช้เท้า ใช้จิต ต้องไปทำมันมาถึงจะได้ อยากจะได้ข้าวมากินก็ต้องไปไถนาทำนาปลูกข้าว จึงจะได้ข้าวกินหรือต้องทำงานอย่างอื่น หาเงินไปแลกเปลี่ยนไปซื้อมา มนุษย์เราต้องเหน็ดเหนื่อย นะ ทีนี้ นี่แหละความบีบคั้น ในทางในโลกมีมากทุกด้านทุกมุม มั่งมีสีสุข มีเงินเหลือใช้ มีทองเหลือที่จะตกแต่ง มีเพชรนิลจินดา มีที่ดิน มากมาย มีตึกบ้านหลายชั้นมากมาย แต่ ก็เป็นทุกข์ เพราะกลัวไฟไหม้กลัวโจรปล้น กลัวถูกจี้ กลัวถูกจับตัวเรียกค่าไถ่ กลัวไปสารพัดอย่าง ก็มีทั้งที่มั่งมีสีสุข เรียกว่า อาหารหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบำรุงบำเรอความสุขกับตน ไม่ต้องดิ้นรนอะไรทั้งสิ้น เพราะมีแก้วสารพัดคือเงินบันดาลให้ แต่ก็ไม่มีความสุข ความสุขก็คือคนที่อยู่กลางๆเป็นกลางๆไม่มั่งมีเกินไป แล้วก็ไม่จนเกินไป ทำมาหากินตามธรรมดา มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากมีส่วนหนึ่งได้ทำบุญ ทั้งพวกที่มีโอกาสที่จะไปพระนิพพานมากได้มากก็คือพวกคนชั้นกลาง เพราะไม่ห่วงไม่คนไม่กังวลอะไร สำหรับคนชั้นต่ำก็ลำบากอีก เพราะจะหาข้าว สัก1 ลิตรมาหุงกินเช้าเย็นก็ลำบาก ต้องดิ้นรน ด้วยกำลังกายไปรับจ้างแล้วก็ยังไม่พอที่จะซื้อข้าวยิ่งถ้ามีลูกมีเมียมีครอบครัว ก็ต้องรับภาระหนัก แม้เมียจะช่วยอยู่บ้าง ก็ยังไม่พอเพราะลูกมันมีหลายคน ตอนนี้ จิตที่จะหาโดยสุจริตไม่พอ ก็ต้องไปหาในทางทุจริตให้ได้มาเพื่อเลี้ยงชีวิตก็แล้วกัน จึงการมีการ ปล้นการจี้การชิงการ ลักขโมยต่างๆที่เกิดขึ้น ศีลธรรมนั้น เมื่อถึงเราจำเป็นแล้ว มัน เลิกหมด เพราะว่าท้องมันหิวคำนึงถึงศีลธรรมมันก็จะกลัวจะอดตาย กลัวลูกจะอดตาย ก็ทำไป นี่ มันความยุ่งยากความทุกข์ของโลก เราเห็นอยู่ทุกด้านทุกมุม จนเกินไปก็ไม่ดี รวยเกินไปก็ไม่ดี กลางกลางคนมันก็ยังไม่ดีเพราะไม่พอ เราอยู่กลางกลางพอมีกินมีใช้สบายอยู่แล้วไม่พอ อยากจะหาให้มากขึ้น พอมากขึ้นก็เอาอีกเป็นทุกข์ กลัวเสียกลัวสูญ ไอ้ที่ไม่มีก็ลำบากไอ้ที่จน หาไม่พอกินไม่พอใช้ มีแต่ความคับแคบใจแห้งใจตลอดเวลา เป็นความทุกข์ทางจิต เราเห็นความทุกข์อย่างนี้ ตอนนี้โอกาสที่จะไปได้ มันเป็นโอกาสที่ดีมากของมนุษย์ คือว่า จะไปต่ำสุดก็ไปได้ จะไปสูงสุดก็ไปได้ จะไปต่ำสุดไปโลกันนรกก็ไปได้ สั่งบาปไปมากเต็มที่ ฆ่ามันให้หมดพ่อแม่พระเจ้าฆ่ามันให้หมดมันก็ไปได้แน่โลกันนรก อาจจะไปสูงขึ้นมาครับ อาจจะไป เกิดเป็นเทวดาชั้นไหนๆก็ได้ทำทานรักษาศีล กรรมบท10ให้ได้ แล้วมันก็ได้ไปแน่ หากอยากจะไปเป็นพรหมก็ ทำฌานสี่ให้แก่ก็ ให้ก้าวได้ออกได้ชำนิชำนาญ เวลาจะดับจิตสิ้นใจตายไปก็ ก้าวฌานเสียมันก็ไปเกิดเป็นพรหม แต่ทีนี้บางคนมันไม่อยากไปเป็นพรหมเพราะมันตัดกามคุณเสีย คนยังรักกามคุณอยู่ในการที่มี ก็มีการครองเรือนมีชีวิตเป็นสามีภริยากันมันอดไม่ได้ นี่ มันอยู่อย่างนี้ เพราะ ความจิตของเราเป็นโมหะ ไม่รู้ความเป็นจริง ดังที่พระพุทธองค์สอน ถ้าเรามีความตรึกตรองหาความจริงพบแล้ว เรามีจิตใจของเราเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอย่างเดียวเท่านั้น เราก็สามารถที่จะไปได้ เราไปได้ถึงสุดถึงพระนิพพาน ไม่มีใครกั้นกลางเรา ถ้าเราคิดจะก้าวจะเดินด้วยมีความเพียรที่แน่นอนแท้จริงไม่ท้อถอย ก็มีความสำเร็จได้ ข้อสำคัญอย่าอะไรอยู่ในกาม ขึ้นชื่อว่ากามแล้วอย่าอะไรอย่าไปเสียดายมัน ตัดมัน มันก็ไปได้แน่ จบไปเถอะ